ใช่ไง
ใช่ห่าง
ไม่มันเป็นปลาดุกเฮ้ยไม่ใช่จาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาดุกจาน
ปลากดเหรอปลาแค่ปะ
ขยงเปล่าเอ้ย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับดูปลากับพาทิศนะครับตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมมากับจานต้นนะฮะตอนนี้แกออกไป
เฉียบมาก ดูน้ำสวย
สำรวจแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่ผมกับจานต้นนะฮะนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยใกล้ไป
<laughs> อันนี้กายนะฮะเขาอยากรู้อยากมาสัมผัสธรรมชาติไม่เคยมาใช่ไหมแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ เด็กๆอะเคยแต่พอโตขึ้นมาก็ไม่ค่อยได้นี่ละพอโตขึ้นมาพอมีเทคโนโลยีเข้ามาเราก็ไม่ค่อยได้แตะต้องอะไรพวกนี้เท่าไหร่ ประมาณนั้นฮะ
กลับมาสู่วัยเด็กอีกครั้งนะครับทีเนี้ยครั้งนี้เราจะมาดูปลากัน
ใช่ครับ อ่า ได้
จะเจออะไรบ้างไปกันเลยดีกว่าป่ะลุย
ได้ไป
วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ เป็นน้องกายซึ่งถ่ายละครเรื่องเดียวกับผม พอน้องกายรู้ว่าผมจะมาดำถ่ายปลา ก็เลยอยากจะมาด้วย เพราะคิดถึงตอนสมัยเด็กๆ ที่เคยไปเล่นน้ำไปเที่ยวน้ำตกแล้วเจอปลาเยอะแยะ แต่ก็ไม่รู้จักชื่อปลาเลย และตอนนี้น้องกายบอกว่าเราเจออะไรบางอย่างแล้ว
เนี่ย
เจออะไรเจออะไร
<laughs> เจอปลั๊ก
โอ้
จริงๆอันเนี้ยมันไม่สมควรเลยนะ
<laughs> นี่ปลั๊กนะไม่ใช่ปลั๊กเป้าใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ปลั๊กเป้าอันนี้ปลั๊กจริงๆเป็นพลาสติก
ไม่ดีเลย
ใช่ไม่ดีต่อธรรมชาติอย่างรุนแรงนะครับ
เดี๋ยวเราเก็บกลับไป
เราไม่ควรวางไว้ข้างๆเราควรเก็บกลับเลยใช่ไหมพี่กลับไปทิ้งที่ถูกต้อง
กลับไปทิ้ง
หลังจากที่เอาปลั๊กไฟที่เราเจอในน้ำไปทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ กายก็ขอหน้ากากผม บอกว่าจะขอไปดำดูปลาซะหน่อย เราไปดูกันครับว่ากายจะเจออะไรไหม
ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ โอ้โหฝ้าขึ้นขนาดนั้น เอาน้ำลายอะถุยลงไปแล้วก็หมุน วนๆไว้ ฝ้ามันจะได้ไม่ขึ้น
พี่ไผ่อะเอาดิ
ไม่ได้มันต้องของใครของมัน
โอเค
น้ำลายใครน้ำลายมัน
ที่จุดข้างล่างนี้เราไม่เจอปลาเลยนะครับ เราก็เลยเดินย้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ดูซิว่าจะเจอกับปลาอะไรบ้างไหม
เจออะไรบ้างไหมจาน ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรเลยนะครับ
เป้าหมายของการจริงๆนะ ในการมาครั้งนี้คือสิ่งนี้ฮะ
ทำอะไร
<laughs>
ฉี่เหรอ
พี่ก็มาแล้ว
<laughs> กายเขาอยากมาเล่นน้ำนะครับความจริงแล้ว เขาไม่ได้มาดูปลาอะไรหรอกเขาหลอกผมมา <laughs> เดี๋ยวจะไปจับปลาให้กายดู
อะไรอ่ะ
แถวๆเนี้ยน่าจะมีตัว
ตอนนี้ก็ จับไม่ได้สักพักนึงแล้วครับแต่ก็ ไม่ได้เลยได้แต่กุ้งหนึ่งตัว นะฮะแต่เป้าหมายของผมก็อย่างที่ เห็นกันไม่ได้มาจับปลามาเล่นน้ำ
เจอแล้วกาย
อะไรอ่ะ ฮะ ก้ามปู
รับ
ตอนนี้ผมก็นั่งเล่นแหละ เพราะรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยเขาในการหาแบบ
โอ้โห
หาปลาเลยอะไร
สวิงเอาสวิงมาเจอแล้วตัวเล็ก
เอาไป นะฮะพี่ไผ่กำลังหาอยู่ เจออะไรไม่รู้ของเขา
นี่แหละครับการดำดูปลาของผม ใครที่คิดว่าดำลงไปน้ำลึกๆเพื่อไปถ่ายปลา จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะครับ เรามาดูปลาตัวเล็กๆที่อยู่น้ำตื้นๆเนี่ยแหละครับ เขาบอกเลยว่าปวดคอมาก เพราะว่าต้องเงยหน้ามองหาปลาตลอดเลย
เจอไหม ที่ไทย
ตรงนี้ยังไม่เจอ มันมีตัวเล็กนิดเดียว
เนี่ยแกว่าตรงเนี้ยตอนแกไปน้ำตกแกเจออะไรอย่างเงี้ยจะมีปลาอยู่
เนี่ยเหรอ
ใช่แต่ไม่รู้มีหรือเปล่าตรงเนี้ย
โอ้ของรู้ทำไปเป็นร้อยไป
ใช่ป่ะเห็นไหมแกบอกแล้วว่ามี ผมมันเด็กน้ำตกไง
โอ้ตายเลยแก
อะไรนะ
ตายเลย
คืออะไรอ่ะ ให้แกไล่มาไหม
เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อะไรล่ะ
หนึ่งสอง
แต่นี่ มันไปแล้ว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 
นี
เฮ้ยป่ลาอะไรวะแต่นี่มา
มาดู ดูเลยเลย
อ่า
นี่คือลูกปลาจาด
เขียดสวยดี
นี่คือลูกปลาจาดทอง ส่วนปลาที่โตเต็มวัยแล้วจะมีสีทอง แผ่นหางสีเหลืองทอง มีขอบสีดำทั้งด้านบนและล่าง สามารถโตได้ถึง 30 เซนติเมตรเลยนะครับ ปลาจาดของไทยมีอีกหลายชนิดแตกต่างกันไป ปลาจาดมักอยู่เป็นกลุ่มในบริเวณลำธารต้นน้ำที่ใสสะอาด สามารถพบเจอได้ไม่ยาก และในขณะที่เรากำลังถ่ายเจ้าปลาจาดทองอยู่นั้น ก็มีปลาขนาดใหญ่ว่ายโฉบเข้ามา
โอ้มีตัวใหญ่มาด้วย
โอ้ นี่คือปลากระสูบขีดครับนักล่าที่ไม่ค่อยจะเกรงกลัวใครเท่าไหร่ ดูสิครับ ไม่ว่าจะดำไปที่ไหน ก็มักจะเจอเจ้ากระสูบตัวน้อยเข้ามาเล่นกล้องเกือบทุกที เจ้าปลากระสูบเนี่ยเราได้พูดถึงไปแล้วใน EP 2 นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปย้อนดูด้วยนะครับ
รู้สึกว่ามาตรงนี้นะครับไม่ค่อยเจอปลาเท่าไหร่ที่เห็นเลยก็คือปลาจาด กระสูบขีดนะฮะเป็นลูกมัน ผมเหมือนจะเห็นปลาจิ้งจกตัวเล็กๆจับไม่ทัน แล้วก็มีพวกกระทุงเหว แล้วก็กุ้งนิดๆหน่อยๆเดี๋ยว ลองไปดูอีกจุดหนึ่งดูจานต้นเจออะไรบ้างไหม
ปลาข้างเหรอ อ๋อ
เจอปลากั้งนะครับ
ปลาข้างอยู่ไง
ปลากั้งก็คือคล้ายๆปลาช่อนแต่เป็นตัวเล็ก
อ๋อเหรอ
ตัวประมาณแค่เนี้ยเต็มที่ก็ประมาณเนี้ยคืบหนึ่ง เรียกปลากั้งเป็นเรียกว่าช่อนภูเขา
อ๋อชอบภูเขา
ที่มันจะสวยๆหน่อย
ที่เป็นสวยด้วย
ใช่สีแดงๆ เดี๋ยวเราจะลงไปตรง ที่อื่นดูบ้าง ไหวเปล่ากาย
สบายมากครับ ผมเริ่มง่วงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะ
ได้
โอเค ระหว่างที่รอข้าวนะครับ กายก็เดินไปตรงโน้นนะฮะแล้วก็เห็นว่ามีตู้ปลาเขาบอกว่าปลาในนั้นเนี่ยจับมาจากในตรงเนี้ย
ใช่
ก็เลยไปดูปรากฏว่ามันมีปลาดุกด้วยแล้วก็มีปลากระสงด้วย แล้วก็มีอะไรนะปลา หมอตะกรับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันเป็นปลาดุกอะไรนะฮะปลาดุก
โดยการค้นจากในนี้ครับ
โอเค
รอไปก่อนรอไปก่อน
กายนั่งเลย น่าจะนาน
<laughs> มาแล้ว ผมว่าเป็นปลาแค่พี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันปลาดุกปลาโถเป็นปลาแค่ได้ยังไง
ก็มาเขาหางไม่ใช่ไงเห็นป่ะหางมันไม่ใช่อะ หางมันไม่ใช่ปลาดุก
เฮ้ยหางสองแฉก
ใช่ไง
ไม่มันเป็นปลาดุกเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาดุกจาน
ปลาแค่ปะ
ขยงเปล่าเอ้ยหุ้ยหางสวยมากเลย
ตอนนี้แกมองว่าเป็นปลาแค่เนี่ย
เฮ้ยแล้วกระทิงก็กระทิงลายไม่ใช่ลายนะ
นี่
กระทิงดำอะไรวะกระทิงอะไรวะ
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงปลาดัก
เฮ้ยปลาดัก
ปลาดัก บอกแล้วไอ้ดัก ปลาดัก
นี่คือปลาดักครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินและได้รู้จักกับปลาชนิดนี้ และผมก็เข้าใจผิดว่ามันคือปลาดุก ดูสิครับหน้าตามันช่างคล้ายกันเหลือเกิน ถ้าเห็นแค่ส่วนหัวกับหนวดก็อาจจะเข้าใจผิดได้นะครับ ปลาดักนั้นมีขนาดแค่ประมาณ7เซนติเมตร หัวมันกว้างยังไม่ถึง2เซนติเมตรเลยครับ แต่หางที่เป็น2แฉกนั้นใหญ่มาก เจ้านี่มีเงี้ยงพิษที่ครีบอก เช่นเดียวกับปลาดุก มักอาศัยอยู่ในแก่งน้ำไหลแรงครับ พบเจอได้ยากนะครับส่วนเจ้านี่คือปลาหลดภูเขาครับ ไม่ใช่ปลากระทิงนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้เห็นเจ้าปลาตัวนี้เป็นๆครับ ปลาหลดภูเขาจะมีสีเหลืองออกน้ำตาล มีลายแถบเฉียงสีน้ำตาลเข้มไปทั้งตัว หลังมีสีอ่อน หางกลมแยกออกจากครีบหลังและครีบท้อง มักมุดกรวดหรือทรายเพื่อซ่อนตัวหรือซุ่มโจมตีเหยื่อ อาศัยอยู่ตามซอกหินในลำธารในบริเวณที่น้ำไหล ซึ่งหลังจากนี้ผมยังได้เจอกับเจ้าปลาหลดภูเขาในธรรมชาติด้วยครับและเจ้านี่คือปลากระสงครับ รูปทรงเหมือนปลาช่อนทั่วไป แต่ลำตัวจะสั้นป้อมกว่า มีลายสีดำน้ำตาลเข้มทั่วลำตัว ส่วนหัวยาวแหลม มักอยู่ในบริเวณที่น้ำนิ่ง พบได้ทั่วไปครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองมะเดื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลย อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปหาจุดที่คิดว่ามีปลานะฮะ แล้วก็ลองค้นหาดู ไปเรื่อยๆ นี่เราเจอจุดที่เป็นแอ่งน้ำใสๆนะครับ เจอปูเยอะเลย ตัวเดิมมันอะ นี่ครับโอ้มาแล้ว ใหญ่ๆ
ปูน้ำตก
เจออะไรละ
ปลาไหลด้วย
ไหนเฮ้ยไกเจอแล้ว
อะไร
เฮ้ยปลาไหล
ปลาไหลครับปลาไหลเหรอ
เออ
อ๋อนี่คือปลาไหลตัวเล็กๆเนี่ย
นี่คือลูกปลาไหลนาที่เราได้รู้จักกันไปแล้วใน EP 2 นะครับและในขณะที่ผมกำลังถ่ายเจ้าปลาไหลอยู่นั้น อาจารย์ต้นก็บอกว่าเจอปลาอีกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่
ว้าว
นั่นคือปลาอะไรเอ่ย
จานปลาคอทรายหรือมัสยะน่ะ
เอาละครับนี่เป็นปลาค้อตัวแรกนะฮะของ นครนายกนะครับ
นี่คือปลาค้อทรายลายครับ เป็นปลาชนิดใหม่ที่เราได้เจออีกแล้วครับ ปลาค้อชนิดนี้มีลำตัวยาว หนวดยาวเห็นได้ชัดเจน พื้นลำตัวสีเนื้อ มีลายคล้ายลายเสือโคร่งสีน้ำตาลอ่อนพาดทับ มักอาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำไหลแรง พื้นหินกรวดผสมทราย ปลาค้อชนิดนี้พบเจอได้ไม่ง่ายนะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์ต้นก็ทำให้ผมต้องตะลึงอีกแล้ว
โอ้ What?
ผมได้กระเด็นเลย นี่
โฆษณาหมอกกาวยังไง
กระทิงลายอย่างสวย
ว้าว
โอ้นี่นะครับปลากระทิงลายนะครับ
มันมีเงี้ยงด้วยเหรอพี่
มี ตรงหลังเลย เนี่ยมันจะมีลาย ที่ตัว นี่ครับกระทิงลาย
เจ้าปลากระทิงลายตัวนี้เราได้พูดถึงไปแล้วนะครับใน EP 1 และ 2 แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นปลากระทิงที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เราได้เจอจากการสำรวจครับ ปลากระทิงลายเนี่ยสามารถโตได้ถึง 50 เซนติเมตรซึ่งพบได้ทั่วไปครับ เอาละครับไปสำรวจปลากันต่อดีกว่า ตอนนี้ผมลองมาถ่ายบริเวณที่เป็นแก่งเล็กๆที่ลึกประมาณ 1 เมตร ดูซิว่าจะเจอกับปลาอะไรบ้าง โอ้ นั่นไงนั่นคือปลาอะไรกันเนี่ย โอ้ นี่คือปลาตะเพียนน้ำตกครับ เป็นปลาตะเพียนขนาดเล็ก ในวัยเด็กนะครับเขาจะมีจุดสีดำกระจายอยู่ทั่วตัว และจะค่อยๆจางลงเมื่อปลาโตเต็มวัย พบเจอได้ไม่ยากครับ และตอนนี้นะครับผมก็ลองมาสำรวจในบริเวณที่เป็นน้ำท่วมตลิ่งมีพืชขึ้นอยู่บ้าง และในทันใดนั้นเอง โอ้ นี่คือเจ้าปลาหลดภูเขาที่เราได้เจอไปในตอนต้นของคลิปนี้ แต่นี่คือปลาหลดภูเขาในธรรมชาติครับ เขากำลังเสาะหาอาหาร คงจะหิวน่าดูเลยถึงไม่สนใจผมเลยเนี่ย ปลาหลดภูเขาจะกินแมลงและลูกกุ้งลูกปลาที่มีขนาดเล็กเป็นอาหารครับ ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็จะพุ่งตัวฉกอาหารเข้าปากทันที
ลงไปดูข้างล่างนี้ดีกว่า ก่อนกลับ โอ้
และปลาตัวสุดท้ายของทริปนี้ก็คือ ปลาซิวควายน้ำตกครับ เป็นปลาซิวที่พบได้ทั่วไปในลำธารแม่น้ำที่น้ำไหลไม่แรงนัก มักจะอาศัยอยู่กันเป็นฝูงหลวมๆตามตลิ่งที่มีพืชชายน้ำขึ้นครับ
เป็นไงมาครั้งนี้
ชอบครับแกว่าแกชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วในความเป็นจริงเนี่ยชอบ ธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็พี่ไผ่เขารู้ว่าเอ้ยกายแม่งชอบอย่างนี้ก็เลยชวนมาก็ขอบคุณพี่ไผ่ด้วยนะครับผม
สนุกนะได้รู้จักอะไรมากขึ้นนะ
ใช่ครับใช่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 ได้เล่นน้ำด้วย
ใช่ ได้เล่นน้ำเป็นของแถมฮะ จริงๆได้เล่นน้ำเป็นหลักได้ดูปลาเป็นของแถม
ใช่ได้เล่นน้ำเป็นหลักเล่นปลาเป็นของแถม
นะครับ วันนี้ก็เจอไปกี่ชนิดแล้ว
วันนี้เราเจอไปทั้งหมด
ลองไล่ดูซิมีอะไรบ้างนะ
ในการสำรวจปลาครั้งนี้นะครับ เราก็เจอกับปลาจิ้งจกติดหินที่เราจับไม่ได้ ปลาจาทอง ปลากระสูบขีด ปลากระทุงเหว ปลากั้ง ปลาดัก ปลาหลดภูเขา ปลากระสง ปลาตะเพียนน้ำตก ปลาหมอตะกับ ปลาไหลนา ปลาค้อทราย ปลากระทิงลาย และตัวสุดท้าย ปลาซิวควายน้ำตกครับผม รวมๆแล้วครั้งนี้เราเจอปลาถึง 14 ชนิดเลยทีเดียว โอ้โห
เยี่ยมกูด
เยี่ยมกูด
แล้วฝากติดตามด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะไปที่ไหนกัน
ใช่
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าถูกใจกด Subscribe
ใช่
Subscribe ไว้ก่อน
ครับกด subscribe กดกระดิ่งด้วยฮะ
ขอบคุณครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าไปไหน เดี๋ยวรู้กันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ได้
บ๊ายบาย
นะปล่อยปลาปล่อยปลาอาจารย์มาปล่อยปลาหน่อยเร็ว เย้ อะไรจานอันนี้
นักท่องเที่ยวทิ้ง
โอ้โหอันตรายมากดูนะครับ ขยะไม่ธรรมดานะแก้ว ขวดกินแล้วก็ปาให้แตกนะ
โยนลงน้ำด้วย
แล้วก็โยนลงน้ำบ้างทิ้งไว้ริมตลิ่งบ้างอันตรายกับลูกหลานเรามากๆอันตรายกับทุกคนนะครับ มาเที่ยวอ่ะเอามาได้เอากลับกันไม่ได้เหรอนะ มันเบากว่าเดิมตั้งเยอะ
เมาแล้วเมาแล้ว
แย่มาก ช่วยกันดูแล
พี่ไผ่
รักษาไว้หน่อย
นั่งก่อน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 
ฝนตกแล้ว ถ่ายรูปหน่อย